สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลานะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศค่ะ วันนี้อาจารย์มีหินแห่งความฉลาดนะคะเป็นหินที่หลายคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะหินแห่งความฉลาดนั่นก็คือฟลูออไรต์ค่ะ หินฟลูออไรต์นะคะมีหลากสีมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ละสีเนี่ยอาจจะไม่เสมอกันนะคะ ถือว่าเป็นหินที่มีสีมากที่สุดในโลกเลยทีเดียวค่ะ ในด้านประวัติความเป็นมาความเชื่อจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ ฟลูออไรต์เนี่ย รู้จักกันในชื่อหินแห่งความฉลาด ส่งเสริมความถนัด และก็เชื่อมโยงกับจิตใจของมนุษย์กับจักรวาล แร่ฟลูออไรต์บางชนิดเนี่ยสามารถเรืองแสงได้ด้วยค่ะภายใต้แสงอัลตราไวโอเลตเนี่ยฟลูออไรต์จะเรืองแสงเป็นสีน้ำเงินจนถึงสีม่วงได้เลยทีเดียวฟลูออไรต์นะคะมีหลายสีมากเลยทีเดียว ก็มีตั้งแต่สีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มเขียวอมฟ้านะคะสีเหลืองสีม่วงหรือมีสีขาวปนด้วยนะคะนับเป็นแร่ที่มีสีสันที่สุดในโลกเลย และบ่อยครั้งนะคะที่ฟลูออไรต์สีม่วงเนี่ยมันก็จะไปใกล้เคียงกับอเมทิสต์ทำให้คนสับสนได้ว่าเอ๊ะ อันนี้มันคืออเมทิสต์หรือเปล่านะคะซึ่งมันก็จะต้องดูดีๆด้วยฟลูออไรต์นะคะยังเป็นแร่ที่ประกอบ หินที่พบได้ทั่วไปในหลายส่วนของโลกเลยทีเดียวค่ะประเทศไทยพบได้ส่วนใหญ่ในจังหวัดแถบภาคเหนือนะคะตั้งแต่เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนลำปางเชียงรายแพร่น่านอะไรเหล่านี้มีหมดเลย นะคะแล้วยังมีมาแถบเพชรบุรี และทางใต้ก็มีที่จังหวัดกระบี่ได้ด้วยนะคะในต่างประเทศเนี่ยค่ะแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดก็ได้แก่ประเทศจีนมองโกเลียนะคะรัสเซีย จนไปถึงพวกเม็กซิโกแอฟริกาใต้นะคะสเปนนามิเบียอะไรเหล่านี้นะคะจนถึงเวียดนามก็มีด้วย เรามาฟังตำนานความเชื่อเกี่ยวกับหินฟลูออไรต์กันดีกว่านะคะผู้คนในยุคโบราณนะคะเชื่อว่าฟลูออไรต์เนี่ย เป็นแสงลึกลับจากจักรวาลเพราะว่ามันเหมือนสะท้อนแสงอาทิตย์อย่างที่บอกเลยนะคะมันก็เลยมีหลากสีสันขึ้นมา เขาก็เลยเชื่อว่าสามารถช่วยให้มนุษย์เนี่ยบรรลุ ถึงพลังงานบางอย่างคือนำแสงเหล่านั้นนะคะเข้ามาสู่สมองเราแล้วก็เราก็อาจจะบรรลุได้ บางคนก็เรียกว่าเป็นผลึกที่เก็บรุ้งเพราะว่าเขาเห็นว่ามันดูมีหลายสีเหมือนสีรุ้งอะนะคะ ชาวจีนในยุคโบราณเนี่ยค่ะเชื่อกันว่าฟลูออไรต์สีม่วงจะช่วยปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายได้ แล้วก็ หลากหลายสีของผลึกฟลูออไรต์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นผู้สร้างฝัน ถ้าเราได้ครอบครอง เราก็จะสามารถเหมือนมีจินตนาการ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีความฝันที่ประสบความสำเร็จได้ ในขณะเดียวกันชาวจีนก็นำฟลูออไรต์สีเขียวเนี่ยค่ะมาแกะสลักเป็น กาชานะคะ กาใส่ชา หรือว่าเป็นแก้วน้ำดื่ม ทดแทนหยกด้วย และเขาก็มีความเชื่อว่าเมื่อเอาสีเขียวของฟลูออไรต์มาแกะเป็น แก้วน้ำดื่มหรือที่ใส่ชาเนี่ย มันทำให้ฟันแข็งแรงขึ้น เขาก็เลยมีความนิยมเอานำมาใส่น้ำ แล้วย้อนหลังไปหลายพันปีเนี่ยนะคะ เขาก็ไปขุดค้นพบว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยได้นำฟลูออไรต์เนี่ยมาแกะสลักเป็นพวกแมลงสคารับ หรือเป็นรูปปั้นของเทพเจ้า เหมือนกับหินพวก ลาพิสลาซูรีอะไรแบบนั้นด้วยนะคะ ด้วยความเชื่อว่าอาจจะเป็นการติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องสูงได้ดี เพราะว่า แสงเหลือบรุ้งของเขานั่นเอง ชาวโรมันก็มีความเชื่อว่าการ ดื่มเครื่องดื่มมึนเมาค่ะ พวกดื่มเหล้าอะไรเหล่านี้ด้วยภาชนะด้วยแก้วด้วยจอกที่ทำจากฟลูออไรด์เนี่ยจะช่วยไม่ให้ผู้ดื่มมึนเมา เหมือนกับหินอเมทิสเหมือนกัน ฟลูออไรด์เนี่ยค่ะ ถูกจัดอันดับให้เป็นอัญมณีประจำรัฐอิลลินอยส์ของประเทศสหรัฐอเมริกา มันมีการขุดค้นพบศิลปะวัตถุที่ทำจากฟลูออไรด์นะคะ ในพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐอิลลินอยส์แล้วก็ทางตะวันตกของเคนตักกี้ โดยงานแกะสลักเหล่านั้นนะคะ เชื่อว่าทำขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 900 จนถึงปี 1600 ประเมินว่า ถูกทำขึ้นก็โดยชนพื้นเมืองก็คือพวกอินเดียนแดงนี่แหละนะคะ แล้วก็ยังพบมาเป็นลูกปัดก็คือปำมาเป็นเครื่องประดับได้ด้วย ทางด้านความเชื่อนะคะ ที่เราเอานำมาใช้กันเนี่ย ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการทำงาน ดูดซับข้อมูลใหม่ๆ คือเขาเชื่อว่าใครก็ตามที่ได้ครอบครองเป็นเจ้าของและสัมผัสกับฟลูออไรด์เนี่ยค่ะ เมื่อเวลาทำงานมันจะดูดซับข้อมูลใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้หรือบางทีเราจำได้ไม่หมดอ่ะ แต่เขาช่วยในเรื่องของการ ประมวลผลเก็บข้อมูลได้ ฟลูออไรด์ยังสามารถประสานการทำงานของร่างกายและจิตใจให้สมดุลกันนะคะ เป็นหินที่ได้รับความนิยมมากในหมู่นักบำบัดด้วยพลังงานหินนะคะ เขาเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเนี่ย หินฟลูออไรด์จะสามารถช่วยล้างพลังงานที่สกปรกยุ่งเหยิงนั้นได้ นอกจากนี้ค่ะฟลูออไรด์ยังเป็นที่รู้จักกันในด้าน หินที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดที่เกี่ยวกับเรื่องกระดูกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อข้ออักเสบได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ที่ร้านอาจารย์นะคะ โดยส่วนใหญ่เราก็จะ ขายหินฟลูออไรต์เอาไปบำบัดที่เกี่ยวกับการปวดขาปวดเข่าปวดกระดูก ปวดเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออยู่แล้ว ปวดขาปวดเข่าเราก็จะแนะนำให้สวมใส่เป็นสร้อยข้อเท้าเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เห็นผลได้ดี ส่วนอาจารย์เองอ่ะ จริงๆตั้งแต่แรกเราไม่ได้รู้หรอก แต่เราอ่ะซื้อ
ข้อเท้าเราไม่มี
แก้วน้ำที่บล็อกลงไปจากหินฟลูออไรต์ทั้งก้อนนะคะ มาใช้เป็นแก้วน้ำดื่มในการแปรงฟันตอนเช้า เป็น10กว่าปีอะค่ะ แล้ว เป็นคนที่ฟันแข็งแรงมาก หมอฟันทุกคนบอกว่าฟันแข็งแรงมาก เวลาที่ไปขูดหินปูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นผลมาจากการดื่มน้ำในถ้วยที่ทำจากหินฟลูออไรต์มาเป็นระยะเวลายาวนานก็ได้เช่นกันนะคะ สรุปเกี่ยวกับฟลูออไรต์นะคะ สรุปเลยก็คือว่า1เลยช่วยให้จิตใจสงบมีสมาธิมากขึ้น เพิ่มศักยภาพในการทำงานได้ดี ช่วยพัฒนาความสามารถในการหยั่งรู้และการเข้าถึงเข้าใจสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้น ช่วยในการตัดสินใจมีความชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ในการตัดสินใจได้มากขึ้น ปรับสมดุลทั้งความคิดด้านบวกและด้านลบ เสริมสร้างบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง บรรเทาอาการเจ็บปวดจากโรคข้ออักเสบและการปวดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกระดูกเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ แต่เนื่องจากความมีประสิทธิภาพในการดูดซับพลังงานด้านลบนี่แหละค่ะ ฟลูออไรต์จึงควรนำมาล้างบ่อยๆ ยิ่งใช้บ่อยยิ่งล้างบ่อยถึงจะดีนะคะ ถ้าสนใจหินฟลูออไรต์ไม่ว่าจะเป็นแท่งเป็นก้อนเป็นเครื่องประดับสวมใส่ติดตัว สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Stone Believer ของอาจารย์นะคะ เบอร์โทรขึ้นให้แล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ